สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาอ่านเรื่องเทพเจ้าแห่งหงส์สวรรค์ตอนที่ ยี่สิบสาม ฝากกด Subscribe ช่อง Read Manga กันด้วยนะครับ มาเริ่มกันเลย ทะลวงขั้นสามทะลวงขั้นสี่ ฮ่าฮ่าฮ่า ข้ารู้สึกได้เลยว่าพลังนี้แข็งแกร่งมาก ตูม คิดถูกจริงๆแดนวิญญาณของเจ้าเข้า กับยานี้มาก <coughs> เจ้าหนูข้าคิดว่าร่างกายของเจ้าได้รับผลกระทบจากยาไม่มากเท่าไหร่หรอก นี่มันก็แค่เลือดมังกรชั้นต่ำหากเจ้าได้รับเลือดมังกรโบราณจริงๆสักครั้ง คิดดูว่าจะทรงพลังมากขึ้นแค่ไหน ตอนนี้ข้าสามารถที่จะไปฆ่า ชิ้นส่วนกับพรรคพวกของมันได้แล้วล่ะ แต่ถึงแม้ว่าข้าจะยังไม่ฆ่ามัน มันก็ทำอะไรข้าตอนนี้ ที่มีปราณมังกรไม่ได้หรอก ยังพอมีเวลา ก่อนจะถึงวันนัดประลองกัน อูหยางเฉียนฟางข้าควรทำอะไรดี แวกแวกแวก บ้าเอ๋ยลืมไปเลยว่าแถวนี้มีปีศาจอยู่ ซุ่ม ตึง เดี๋ยวมันกลับมาอีกแน่ เจ้าว่านกปีศาจตัวนี้มีอะไรพิเศษไหมล่ะ มันก็แค่นกอินทรียักษ์ไม่ใช่หรอ เจ้าหนูมันไม่ใช่อินทรีธรรมดา มันมีสายเลือดของพญาอินทรีทองคำโบราณอยู่ อินทรีทองคำโบราณชอบกินมังกรเป็นอาหาร มันคงดูถูกมันคงถูกดึงดูด มาเพราะปราณมังกรของเจ้าไงล่ะ ในกระเป๋าของนาง ยังมีแหวนกักเก็บปีศาจเจ้าสามารถนำมาใช้จับอินทรีตัวนี้เพื่อเรียกใช้มันในอนาคตได้นะ แหวนกับกักเก็บปีศาจ นางเป็นใครกัน ถึงมีของล้ำค่ามากมายขนาดนี้ ข้าไม่อยากคิดเลยว่าถ้านางรู้ว่าข้าเป็นคนขโมยเสื้อผ้าของนางมา แถมยังเอาของนางมาใช้อีกข้าจะตายไหมนะ หาทางขึ้นไปอยู่บนหลังของมันซะ ดีละ ชุบ ปีกของมันทรงพลังมาก แวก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  ฟึง พระเอกจับหัวนกติดแล้วนะครับแวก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 พั่ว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 โดนตีหัวนะครับ สำเร็จ มาทำความรู้จักกันก่อนนะ เจ้าชื่อซูเหนียน เออข้าชื่อซูเหนียน และเจ้ามีชื่อไหม ข้าไม่มีชื่อหรอก ข้ารู้แต่ว่าข้าหิวมาก ถ้างั้นข้าจะเรียกเจ้าว่าเซียวหยู เจ้าชอบไหม จะเรียกอะไรก็ตามใจเถอะ แต่ตอนนี้มีอะไรให้ข้ากินบ้างไหม เออ ฮ่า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  งั้นเราไปหาอะไรกินกันเถอะ บินสูงขึ้นไปอีกสิ จะได้เห็นป่าชัดๆไงล่ะ สิบนาทีต่อมา งำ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 โหดูมันกินงูดิครับ ตัวยักษ์ชิบหาย น่ากินจัง นั่นอะไรล่ะนั่น เดือนต่อมา แวกแวกแวก ไม่คิดเลยว่าเลือดของสัตว์ปีศาจจะผลส่งผลต่อร่างกายข้าขนาดนี้ ร่างกายที่ท่านอาจารย์บ่มเพาะ ให้ข้า ในบ่อยามันแข็งแกร่งขึ้นหลายเท่า ตอนนี้ระดับพลังยุทธของข้าอยู่ระดับโลหิตปีศาจขั้นที่หก ส่วนดวงจิตวิญญาณของข้า ก็มาถึงระดับเจ็ดแล้ว พวกกษัตริย์ คงไม่ใช่คู่มือของข้าอีกแล้วล่ะ เปรี้ยงตูม ข้างล่างเกิดอะไรขึ้นน่ะ ตอนที่ยี่สิบสี่ เสี่ยวหยูลงไปดูเร็ว เจ้าก็ไปพักผ่อนในแหวนก่อนนะ ก่อนหน้านี้มีปีศาจสู้กันจนตายทั้งคู่ เจ้ากับข้า จะได้ไม่ต้องออกแรงไงล่ะ แฮ่แฮ่ แวก กัน บ้าเอ๋ยนี่มันปีศาจระดับกษัตริย์ ดูสถานการณ์ก่อนดีกว่า ถ้าดูท่าไม่ว่าไม่น่าสู้ไหว เราค่อยหนี มีใครกำลังต่อสู้อยู่กับสัตว์ปีศาจนะครับ มีบาดแผลเต็มตัวเลยแสดงว่ามันกำลังจะแพ้เหรอ กัน ใครเป็น ใครเป็นคน เอ๊ะ นั่นมัน ผู้หญิงงั้นเหรอ แถมอยู่ระดับมหาจักรพรรดิ นี่เจ้าหนู ตาเยิ้มเชียวนะ พอเห็นสาวสวยเข้าหน่อย ระดับของนางยังเทียบข้าไม่เห็นฝุ่นเลยด้วยซ้ำนะ หรือเจ้าจะบอกว่านางงามกว่าข้า เก่งกว่าข้างั้นเหรอ ท่านก็ต้องงามที่สุดอยู่แล้วล่ะนา เพียงแต่ว่าข้าเพิ่งเคยเห็นผู้หญิงที่ทั้งเก่งทั้งสวยแบบนี้ครั้งแรก ผู้หญิงคนนี้ก็มีบางสิ่งพิเศษอยู่นะ เจ้าอยากลองหา ทางใกล้ชิดกับนางไหมล่ะ ตึกตัก ตึก ตัก จะมอบแก่นแท้งเปลวไฟสีทองให้ข้าดีๆหรือจะให้ข้าฆ่าเจ้าก่อน แก่นแท้แห่งเปลวไฟสีทองเหรอ นางเป็นใครแล้วจะเอามันไปทำอะไรนะ ในเมื่อเจ้าไม่ต้องการมอบให้ข้าดีๆ ข้าก็ต้องบังคับเอามันมาแล้วล่ะนะ นางแข็งแกร่งมาก ตูม ตูม กัน ชะ กันชะ เฮือ หากเจ้ายอมมอบแก่นแท้แห่งเปลวไฟสีทองมาดีๆ เจ้าก็ไม่ต้องมาตายแบบนี้ กัน ชูม พ่นไฟได้ด้วยนะครับ โอ้ไฟหรือว่าเข็มนะ ตอนที่ยี่สิบสี่อะ บ้าจริง โดนเทงเข้าแล้วนะครับ เดี๋ยวพระเอกมาช่วยแน่ กัน ครอ ปีศาจตนนี้ยอมตายดีกว่ายอมแพ้ น่านับถือในศักดิ์ศรีของเผ่าสิงโตสีชาติจริงๆ อึก และผู้หญิงก็ได้สลบไปด้วย แล้วจะทำไงต่อดีล่ะแบบนี้ เธอถูกพิษของสิงโตสีชาติเข้าไปน่ะ มันจะส่งผลต่อพลังชีวิตและลมปราณของนาง โดยตรงหากไม่ได้รับการรักษานางคงไม่รอดคืนนี้หรอก พิษนี้ร้ายแรงมากเลยเหรอ ปรมาจารย์เย่ ท่านพอจะรักษานางได้ไหม ทางรักษามันก็พอมี แต่ข้าไม่รับประกันว่าจะสำเร็จไหมนะ แต่ถ้าหากปล่อยไว้แบบนี้ พิษจะทำลายลมปราณของนางจนหมดก่อนจะเผาร่างนางให้สลายไป รีบเข้าสีเจ้าโง่ ไปเอาแก่นแท้ ของสิงโตสีชาติออกมา แล้วรีบพานางไปหาที่รักษา ต้องให้ข้าบอกทุกอย่างเลยหรือยังไง ก่อนข้า จะมาเจ้าทำอะไรเองเป็นบ้างไหมเนี่ย เพียดุนเบิดหัวไปเลย แฮ่แฮ่ข้าขอโทษ <coughs> เวลาต่อมา <coughs> ข้าร้อนจึงเลย <coughs> เอ๊ะ เฮ้ เกิดอะไรขึ้นกับท่านเนี่ย ปรมาจารย์เย่นางเป็นอะไรน่ะ ทำไมถึงมากอดข้าล่ะ เฮ้ย อ่านไม่เห็นนะครับ ขอขยายหน่อย นี่แหละวิธีแก้พิษ ตอนนี้พิษ หยินวิ่งเข้าสู่เส้นที่ประจรของนางแล้ว หากไม่ได้รับพลังทางหยาง นางก็จะตาย วิธีแก้พิษมีแค่ทางนี้เท่านั้น ร่างกายของนางกำลังเคลื่อนไหวไปตามปฏิกิริยา นางรู้ว่ายาถอนพิษอยู่ใกล้ไงล่ะ ผู้อาวุโส ท่านต้องตั้งสติก่อนสิ อย่าจับ เหนียนน้อยของข้านะ ข้าทำแบบนี้ไม่ได้หรอก ไม่ใช่บนตัวของเสี่ยวอยู่แน่ๆ เสี่ยวอยู่ยังเป็นเด็กน้อยและเดียงสาอยู่นะ เสี่ยวอยู่ลงไปในถ้ำด้านล่างนั่นก่อน ปะปล่อยข้านะ ถ้าเจ้ากล้าแตะต้องตัวข้าแล้วก็ข้าจะกล้าเจ้าซะ เอ๋ อ้าวเฮ้ย ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นา ปล่อยนะ ปล่อยข้าไป ข้ารู้สึก ผู้อาวุโส ข้ายังไม่อยากเปิดบริสุทธิ์ แล้วต้องตายในทันทีนะ ท่านนั่นแหละ ต้องปล่อยข้า ฟังข้าบ้างไหมเนี่ย เราช่วยกันหาทางออกทางอื่นก่อนเถอะนะ อืม จูบ เจ้าโง่เอ๋ย ที่แบบนี้ทำไม่กล้า มาข้าจะช่วยเจ้าเอง ยี่ห้า พระเอกโดนข่มขืนแล้วนะครับ เปิดซิงทีนี้แหละ อ่า ข้ารู้สึกดีจังเลย หมับ อ้า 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 สี่ชั่วโมงต่อมา แหมแหมนานซะเชียวนะ พระเอกเรา ถึงกับหน้าซีดไปเลยดิ โอ้ พอได้สติแล้วก็เอาดาบจี้คอเลยนะครับ ผู้อาวุโส ข้าจะรับผิดชอบสำหรับทุกอย่างที่เกิดขึ้น ท่านใจเย็นๆก่อนนะ รับผิดชอบ เจ้าอยากรับผิดชอบงั้นเหรอ เอาหัวเจ้ามา ข้ายินดี ชุบ ข้าจะปล่อยเจ้าไป ให้ถือซะว่าเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้น ข้าเองก็เป็นคนผิดพลาด ถูกพิษมาเอง รีบไปซะ แล้วเราอย่าได้กลับมาพบกันอีกเลย ข้าเข้าใจแล้ว แก่นแท้แห่งเปลวเพลิงสีทอง สำหรับสิ่งนี้ราคาที่ข้าต้องจ่าย เพื่อได้มันมาช่างยากเหลือเกิน เฮ้อ เจ้าหนู เจ้าหนู จะกลุ้มใจหาอะไรของเจ้าน่ะ พลังเพิ่มขึ้นก็ดีแล้วนี่ เจ้าไม่ได้อยากแก้แค้นไวๆหรอ แต่พลังนี้ข้าได้รับมันเพราะอะไร ข้ารู้สึกละอายมาก มัวแต่คิดละอายใจ เจ้าจำเป็นต้องช่วยนางชีวิตคนสำคัญไม่สำคัญหรือไง เมื่อหยินเจอกับหยาง ต่างฝ่ายต่างเกื้อกูลกัน พลังหยินของนางเหนือกว่าเจ้ามาก ถึงถ่ายทอดบางส่วน เข้ามาในร่างกายเจ้าโดยไม่ตั้งใจ ส่วนนางได้รับพลังหยางเข้าไปในร่าง จึงทำให้พิษของ นาง ที่ถูกฝังอยู่ในเส้นพรหมจรรย์สลายไป เจ้าทั้งสองต่างได้กำไรทั้งคู่นะ ท่านคงไม่เข้าใจหรอก นั่นเป็นครั้งแรกของเราทั้งคู่นะ หวังว่าสักวันข้าจะได้พบนางอีกครั้ง วันต่อมา เปรี้ยงตูม ฮ่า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  ไม่กี่เดือนก่อน ข้ายังต้องวิ่งหนีมังกรพวกนี้อยู่เลย ตอนนี้พวกมันไม่ใช่คู่มือข้าอีกต่อไปแล้ว เสี่ยวหยูก็เติบโตขึ้นมากแล้ววัตถุดิบจากพวกปีศาจก็เก็บได้มากพอดู คงได้เวลากลับไปที่ ไปเรียนที่สถาบันแล้วสินะ แต่ก่อนหน้านั้นเราต้องจัดการปัญหาเล็กๆของเราซะก่อน พวกมันเสียพรรคพวกไปคนหนึ่ง แถมยังไม่สำเร็จอีก พวกมันต้องดักรอข้าอยู่ที่ทางออกของป่าแน่ ฮ่าฮ่า ดูสิพวกมันจะทำหน้ายังไง นี่มันก็นานมากแล้วนะ เจ้าคิดว่ามันจะหนีไปแล้วหรือเปล่า หรือไม่ก็โดนสัตว์ปีศาจจับกินไปแล้ว ไม่หรอก ข้าไม่คิดแบบนั้น นี่ก็ใกล้วันนัดประลองกับอู่หยานเฉียนฟางแล้ว มันจะต้องออกมาแน่ หากมันไม่โดนปีศาจจับกินไป ถือว่ามันโชคดีมาก แต่มันโชคร้าย ถ้าข้าจับมันได้ ข้าจะสับมันให้เป็นชิ้นๆ จะสับข้า พวกเจ้าจะทำยังไงล่ะ เอ๊ะ ซูเหนียน ครั้งนี้เจ้าไม่รอดแน่ ตอนที่ยี่สิบเจ็ด ฮึฮึซูเหนียน เจ้ารู้เวลาตายของตัวเองดีนี่ อย่างที่ข้าคิดจริงๆ พวกเจ้ากำลังรอข้าอยู่จริงๆซะด้วย ก็ดี วันนี้ข้ายังล้างแค้นฉินหยวน สารไม่ได้ แต่กับพวกเจ้าล่ะก็ จะมอบความสิ้นหวังให้กับพวกเจ้าได้รู้ ช่า ชึง ชึก เจ้า ทำไมเจ้าแข็งแกร่งแบบนี้ล่ะ เจ้า ต้องไปได้สมบัติอะไรสักอย่างในป่าปีศาจมาแน่ อะไรวะ มอบมันให้ข้าไม่งั้นก็ตายซะ โลภมากจริงๆนะ เพลงดาบหลิงเฟิงขั้นสูงสุด <coughs> ดาบเดียวคมวายุ ชึง ข้าหรือเจ้าที่กำลังจะตายกันแน่ ตบ ได้ยังไงกัน ข้าอยู่ระดับกษัตริย์ขั้นแปดข้าไม่น่าแพ้เจ้าในกระบวนท่าเดียวแบบนี้ ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้หรอกวันนี้ข้าจะปล่อยเจ้าไปก่อนรีบกลับไปบอกตระกูลฉินซะหากแม่ของข้าเจ็บแม้แต่นิดเดียว ข้าจะไปฆ่าพวกมันทั้งตระกูล วันนี้ข้ารู้สึกดีจริงๆตอนนี้ก็กลับไปสถาบันได้แล้วการประลองของข้ากำลังรออยู่ เอ๊ะ ใครอีกละนั่นแม่สาวที่โดนขโมยชุดไหมน่ะ โอ้ แม้บังเอิญจังเลยนะ อะไร เจ้าโจรหื่นกามเจ้ามันไหลอย่างอายที่สุด ลวนลามข้ายังไม่พอยังขโมยของข้าอีก รอเดี๋ยวก่อนแม่นางอย่าเพิ่งวู่วาม ข้าจะคืนของที่ขโมยไปให้ท่านทั้งหมด ข้าใช้ไปแค่ผงกระดูกกับโลหิตมังกรแล้วก็แหวนสะกดสัตว์ นอกนั้นข้าไม่ได้ใช้อะไร เจ้าขโมยของข้าไปใช้ เจ้าแอบมองข้าตอนที่ข้าอาบน้ำแล้วเจ้าก็ยังลวนลามข้าใต้น้ำอีกด้วย แล้วยังหนีไม่รับผิดชอบอีกไปลงนรกซะไอ้บ้าหื่นกาม ข้าขอโทษข้าไม่ได้ตั้งใจจริงๆข้ามีความจำเป็น ของที่ข้าใช้ไปข้าจะหาทางนำมาคืนท่านนะแม่นางข้าสัญญา ข้ารู้ ข้ารู้ว่าข้าผิดข้าขอโทษ ข้าทำแบบนี้ แม่นางข้าจะนำของมาคืนท่านแน่นอน แต่ถ้าข้าตายข้าจะเอามันมาคืนท่านได้ยังไงกันล่ะ ก็เจ้าเห็นเรือนร่างของข้าหมดแล้วแถมยังใช้มือลวนลามข้าอีก ข้าไม่สนว่าเจ้าจะคืนอะไรข้าสนแต่จะต้องฆ่าเจ้าให้ได้ไม่งั้นข้าอับอายไปตลอดชีวิตแน่ เสี่ยวหยูจับนางไว้ ฟึงตูม สัตว์ปีศาจระดับกษัตริย์ แม่นาง ข้าไม่ตอบโต้ท่านเพราะข้า ขู่ข้าเอ้ย เพราะข้า รู้ว่าข้าผิดจริง ข้าขอยืนยันข้าไม่มีเจตนาจะทำให้เจ้าเสื่อมเสีย แต่สถานการณ์มันบังคับ ข้าจะหาทางนำของ ไปคืนให้แต่อย่าได้ลองพยายามจะสังหารข้าเลย ตอนนี้ท่านยังแข็งแกร่งไม่พอหรอก ฮ่าฮ่าฮ่า ไอ้บ้าไอ้หื่นกามข้าฝากไว้ก่อนเถอะที่แปด สามวันต่อมา โฮโห ตระกูลอูหยางมีแต่เด็กที่มีพรสวรรค์ทั้งนั้น เสียนฟางหลังจากจบการทดสอบนี้ก็จะถือว่าเรียนจบจากสถาบันแล้วสินะ ตระกูลของข้าสูญเสียลูกชายไปคนหนึ่ง วันนี้พี่ชายของเขาจะล้างแค้นให้ ก่อนจะเรียนจบลูกข้าจะได้ตายตาหลับสักที กล่าวชมกันเกินไปแล้ว อูหยางเตี้ยน ผู้นำตระกูล ผู้อาวุโส อูหยาง มีความผิด เป็นความผิดของข้าเองหากท่านไม่ว่า อะไรข้าจะลงมือจับมันและ ส่งหัวของมันให้ท่านกับมือเอง ผู้นำตระกูลฉินฉินซานอีกพ่อพระเอกนะครับไอ้เลวนี่ แม่ง จะฆ่าลูกตัวเองเดี๋ยวมึงโดนพระเอกแน่ อย่าดีกว่าน้องฉิน มันจะทำให้เฉียนฟางหลานของข้าเสียหน้าเปล่าๆและข้าก็ไม่คิดว่าลูกของเจ้าจะชนะยังไงมันก็ต้องตายที่นี่อยู่แล้ว ฮ่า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  นั่นสินะ ข้าผิดเอง จริงอย่างที่ท่านว่านั่นแหละ พวกเขาตกลงจะดวลกันแบบใช้ชีวิตเป็นเดิมพันข้าว่าควรปล่อยให้มันเป็นไปตามกฎกติกานะ หลังจากการประลองจบลง จะไม่มีความบาดหมางอะไร กับตระกูลของพวกเรา ของพวกท่าน ท่านว่ายังไงพี่ฉิน เอาตามที่เอาตามที่ท่านว่ามาเลย ให้พวกเขาแก้ปัญหาด้วยตัวเองพวกเราจะไม่สอดมือเข้าไปยุ่ง ยังไงตระกูลฉินพร้อมสนับสนุนทุกอย่างหากตระกูลอู่หยางต้องการหัวของมันแล้วก็ข้ายินดี ตระกูลอื่นแบบ เงียบเลยนะครับ ท่านผู้นำฉินข้าได้ยินมาว่าท่านขับไล่เขาออกจากตระกูลซ้ำยังทำลายจุดตันเสียนของเขาด้วย มันเป็นความจริงหรือไม่ ที่ปรึกษาสถาบันชิงหลินคณบดีฉานหง ถูกต้อง มันเป็นมันทำผิดกฎของตระกูล แต่ด้วยความเมตตาของข้าจึงไว้ชีวิตมันแล้วก็ขับไล่มันออกไป ถ้าข้ารู้ว่ามันจะมาก่อปัญหาให้กับตระกูลอู่หยางแล้วก็ ข้าจะสังหารมันไปตั้งแต่วันนั้นแล้ว เท่ากับเจ้าไม่มีสิทธิ์อะไรในตัวเขาอีกต่อไป เพราะเขาไม่ได้เป็นของคนของตระกูลฉินอีกแล้ว เวอไปสิไอสัตว์ เฮ้อ ไอ้โง่เอ้ย ขอขยายหน่อยนะครับ ไม่เห็นจะมีอะไรน่าสนใจ กับการต่อสู้นี้คนหนึ่งใกล้จะจบจากสถาบันด้วยอันดับต้นๆอีกคนก็เป็นนักเรียนหน้าใหม่ระดับแค่นักรบเกราะทอง ไม่อยากจะเชื่อว่าพวกเจ้า ยังปลีกตัวมาดูได้ ข้าคิดว่ามันน่าสนใจมากที่นักเรียนใหม่กล้าท้าท้าทายรุ่นพี่ที่กำลังจะจบ อูหยานเฉียนฟางเป็นหนึ่งในสิบของรายการชิงเต๋า พวกเจ้าไม่คิดว่าแปลกเหรอ ชิงเต๋าอันดับสี่หลินฉีเฟิง เอาตระกูลเดียวพระเอกครับ ไม่เห็นจะน่าสนใจยังไง เจ้าไก่เฉียนฟางก็คงสนุกกับการฆ่าอยู่ฝ่ายเดียวระดับกษัตริย์ขั้นที่เก้างั้นเหรอ ถ้าเป็นข้ากับมันสู้กันข้าจะใช้แค่สามกระบวนท่า ชิงเต๋าอันดับที่ห้า หยูเฟย แต่เจ้าหนูนั่นคงไม่รอดในกระบวนท่าเดียว เจ้าคิดผิดแล้วอูหยานเฉียนฟางคนนี้พรสวรรค์ระดับจักรพรรดิ อีกทั้งวรยุทธ์ก็มีแต่ระดับสูงไม่ใช่คนที่จะเอาชนะได้ง่ายๆหรอกนะ ข้าใช้โอกาสนี้ มาดูว่า เขาไว้ก่อนว่าจะแข็งแกร่งแค่ไหนอนาคตอาจจะต้องประมือกันก็ได้ เฮ้ย เทียบกับพวกเจ้าและอู่หยางเฉียนฟางแล้วข้าว่าข้า ข้าสนใจเจ้าเด็กซูเหนียนมากกว่านะ นี่คงเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสถาบันทั้งหมด ที่นักเรียนหน้าใหม่ กล้าสู้กับรุ่นพี่ที่อยู่ในรายชื่อสิบอันดับของรายการชิงเต๋า ชิงเต๋าอันดับหก หยุนหลาน น่ารักนะครับคนนี้ ผู้หญิงน่ารักทั้งนั้นเลยเรื่องนี้ ดูนั่นสิเขามาแล้วล่ะอูหยานเฉียนฟางเฮ้วู เขาดูรูปงามมากเลยกรีดกรีด ทั้งเก่งทั้งรูปงามว้าว โอ้โหวันนี้ซูเหนียนจะต้องถูกฆ่าสินะ มันก็แงอยู่แล้วนักรบเกาะทองขั้นที่เจ็ดจะไปสู้กับระดับกษัตริย์ขั้นที่เก้า มีแต่พวกบ้าเท่านั้นแหละที่คิดว่าซูเหนียนจะชนะไม่มีทางไหนที่จะเป็นไปได้เลย พี่ซูเหนียนต้องชนะแน่เอ๋ เขามานั่นแล้วซูเหนียนไอ้โง่เอ้ยมาตายแท้ๆซูเหนียนข้าไม่คิดว่าเจ้าจะกล้ามาจริงๆทำไมข้าจะไม่กล้ามาล่ะมีอะไรที่ข้าต้องกลัวงั้นเหรอ เจ้าเองนั่นแหละแน่ใจนะว่าจะไม่เปลี่ยนใจข้ายินดีนะถ้าจะไม่สู้กันจนถึงตาย เจ้าดูจะฉลาดกว่าน้องของเจ้าเยอะนะ เสียหน้าแต่ก็ยังดีกว่าเสียชีวิตเจ้าเลือกเอง ดูเหมือนสติของเจ้าไม่สมประกอบแล้วล่ะสิ ทางที่ดีข้าควรจะฆ่าเจ้าให้เร็วที่สุด จะได้ไปจะได้หุบปากโอหังของเจ้าซะ ตายซะยาตอนที่ยี่สิบเก้ายา พระเอกตั้งรับนะครับหลบได้อัดไปที่หน้ามันแน่ยามันก็รับได้นะครับพัว อ๋อมันอัดพระเอกอัดหน้ามันได้นะครับ ปึ้ง นักรบกรอดทองขั้นที่แปดงั้นเหรอ ฮึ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  เจอกับพระเอกดี ระยะเวลาแค่นี้ ไม่น่ามาถึงขั้นนี้ได้ มันน่าสนใจมากขึ้นแล้วนะเนี่ย ไหนบอกว่าเขาอยู่ระดับนักรบขั้นที่แปดไงล่ะ ใช่มันน่าสนใจมากๆไม่เคยได้ยินมา ว่ามีใครเพิ่มระดับพลังยุทธได้ไวขนาดนี้ในเวลาแค่สามเดือน <coughs> อืม อืม ถ้ามันไม่ตายในการต่อสู้นี้ตระกูลศิลลำบากแน่ เตรียมรับมือ ตึง ตึง ข้ายอมรับว่าเจ้าว่าข้าประเมินเจ้าต่ำเกินไปแต่ก็ดีแล้วการฆ่าขยะที่ไม่มีทางสู้มันไม่ทำให้ข้าภูมิใจหรอก ข้าจะให้เจ้าดูว่าความแข็งแกร่งจริงๆเป็นยังไง ดูสิว่าเจ้าจะมาตามข้าทันไหมครั้งนี้ ถ้างั้นเอางี้เป็นไง ข้าจะใช้แค่มือเปล่าดูสิว่าเจ้ากับข้าใครจะไวกว่ากัน ถ้าเจ้าทำข้ามีแผลได้ ข้าถึงจะยอมชักดาบออกมา อะ หวัดดีนักนะ ก็ตายไปซะ ถ้าเจ้าจะฆ่าข้า ข้าก็จะสู้เต็มที่เพื่อสังหารเจ้า ฮ่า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  อยาก ข้าจะฆ่าเจ้า สิบสามเพลงดาบหลิงเฟิง ปราณดาบวายุ ตึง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  ตอนนี้ผมก็มีเพจ Facebook แล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเรื่องไหนที่อยากจะให้ผมทำ หรือว่าเรื่องที่ผมเคยทำไปแล้ว แต่มีตอนอัปเดตมา ผมยังไม่รู้ เพื่อนๆก็ inbox เข้ามาบอกกันได้เลยนะครับ ผมจะรีบทำให้เลยนะครับ และก็ฝากเข้ามาติดตามกันเยอะๆนะครับ inbox เข้ามาคุยกันได้ทุกเรื่องนะครับ ขอบคุณครับ